นี่โบ โอเคไหมเนี่ยฮะ
ก็โอเคอะไม่มีอะไรนี่
โอ้โหไม่มีอะไรได้ยังไง รู้หรอกนะว่าดราม่าอยู่อ่ะ อย่าบอกนะว่าท้อง คนอย่างโบให้ท้องไม่เป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
แต่เพลงที่น้องเขาเล่นเมื่อกี้ฉันยังเล่นได้ไม่เท่าน้องเขาเลยนะ
โถ่เอ้ยโบนี่เธอเป็นคนบอกให้ฉันสู้เองไม่ใช่เหรอนี่ ถ้าเราพยายามให้ถึงที่สุด เราก็จะไปถึงจุดสุดยอดได้อยู่แล้วไง
อืม
อ้าว
จุ๊บไหวไหมไหวนะ
ไหวพี่ผมกำลังพยายามอยู่ครับ
ช่วยบอกทางมาหน่อยวะ
ดูท่าจะไม่ไหว
ขวาขวา ขวา ขวาสองขาสองขาดิ
อ่า
ตรง
พอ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 เลี้ยวขวากลับมาเลี้ยวขวากลับมาตรงมาเลี้ยวซ้ายพอพอเลยเลย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
อ่าซ้ายนั่นแหละเอามือซ้ายจับลูกบิดข้างล่างลูกบิดป้างอยู่ข้างบนนั่นเหรอ ฮะเออดัง โอ้ย
เพราะน้ำมันไทยแกคนเดียวเลยพี่ต้าเห็นไหมไอ้จุนมันถึงได้เป็นแบบนี้
เฮ้ยต้องไปโยนความผิดให้ใครหรอกใครหรอกนะ คนเราเนี่ยมันก็ผิดพลาดพลั้งก็ได้ทั้งนั้นแหละ
อืมรักจริงๆเลยผู้ชายคนนี้อยู่ข้างต้าตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม ไปนั่งตรงนู้นแล้วฟังดีๆนะ <coughs> ข้ายังไม่ลืมนะเว้ยไอ้ต้าเรื่องที่เองทิ้งข้าไว้กับไอ้พวกจิ๊กโก๋อะเดี๋ยวเคลียร์กันหน่อยนะเว้ย
เอางี้ดีกว่าผมว่านะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้จุนมันฝึกใช้ไม้เท้าไปเรื่อยแบบเนี้ย มีหวังมันต้องหัวล้างข้างแตกแน่นอนเลยอ่ะ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมอ่ะ นึกออกแล้ว
ทำไงวะ
แทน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 นี่แหละครับสุนัขนำทางของไอ้จุนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยต้า ไอ้สุนัขตำรวจที่น้าเคยเห็นนี่ตัวมันต้องใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
ตัวเล็กๆก็มีครับนะหนอนี่ต้านะเนี่ยไปยืมมาจากซอยข้างๆเลยนะครับ
แน่ใจเหรอครับพี่ต้ามันสุนัขตำรวจตรงไหนอะครับ
น่ารำคาญ นี่อะไร
สุนัข
ฉันเนี่ยไปยืมสุนัขมาจากจ่าเฉยจ่าเฉยเขาเป็นใคร
ตำรวจ
รวมกัน
สุนัขตำรวจ โอ้โหนี่นะเราสงสารพ่อกับแม่เองเหลือเกินที่ส่งเสียให้แกร่ำเรียนมาจนจบจบหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ
จบสิครับ เนี่ยจน เองเดินตามหมาไปนะ ไอ้หมาเนี่ยมันพาเองเนี่ยไปที่หลังหมู่บ้านแล้วเองก็เดินกลับมาพุทธที่นี่โอเคหรือเปล่าลองดูก็ได้พี่อ่ะไป
ระวังด้วยเฮ้ยจุนเฮ้ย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  จะรอดไหมวะเนี่ยเฮ้ย
อยากฟังจริงๆเหรอ
อ่า ใช่ฮะ อยากฟังจริงๆเนี่ยสิ นี่โบเล่นไปเลยนะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนตัดสินเองว่าระหว่างโบกับน้องแตงโมอะไรเนี่ยใครเก่งกว่ากันอ่า อ่ะมา
โอ้ย
อ๋อโหโห นี่สุดยอดจริงๆนี่มันเป็นเพลงที่มีพลังมากพลังแห่งการสร้างสรรค์ นี่ผสมกับจิตวิญญาณที่ออกมาจากเบื้องลึกของจิตใจมันสร้างสรรค์เพราะเหรอทำไมล่ะ
พอเหอะสุดยอด ฉันไม่ได้โง่นะฉันรู้ว่ามันห่วยอ่ะ
ก็ โอ้โหอย่าดูถูกตัวเองแบบนั้นสิโบมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกอ่ะ
มันไม่แย่แต่มันก็ไม่ดีอ่ะขนาดเด็กสิบขวบยังเล่นได้ดีกว่าฉันเลย
มันอาจจะแค่บังเอิญก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะอายุแค่สิบขวบแต่เล่นเพลงยากได้ขนาดนั้นอ่ะมันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกแต่มันเป็นพรสวรรค์ พรสวรรค์ที่ฉันไม่เคยมี
มัน ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งโบถ้าเกิดว่าโบไม่มีพรสวรรค์นี้โบจะเล่นเปียโนมาได้นานขนาดนี้เหรอฮะ
ที่ฉันเล่นได้อะก็เพราะว่าฉันซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อม บางทีมีแค่ความพยายามแต่ไม่มีพรสวรรค์น่ะ มันคงไปไม่ถึงจุดหมาย
โหยไม่หรอกโบคือฉันว่าจริง
พอเหอะ นายช่วยกลับไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ๆกลับได้ยังไงยังถูพื้นไม่เสร็จเลยอ่ะ
ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องถูแล้ว
ไม่ได้ไม่ถูไม่ได้เพราะว่านี่ดูดิฝุ่นเคลอะเลยไม่รู้บ้านทำความสะอาด
ขอร้องล่ะ กลับไปเถอะฉันอยากอยู่คนเดียว
อือฮึ กลับจริงๆนะ
กลับได้แล้ว
อยู่คนเดียวเดี๋ยวคิดมากไปกันใหญ่เหรอ
นี่มันไปนานแล้วเนี่ยเฮ้ย
ทำไมจุนยังไม่มาอีกครับเนี่ย นั่นเลยดิ ผมว่าเราไปตามกันดีกว่าไหมครับ
แกเป็นห่วงมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่าครับผมเป็นห่วงหมาครับไม่รู้จะโดนจุนกินไปหรือยัง
เฮ้ยพูดอะไรงั้นไอ้จุนมันไม่กินหรอก
มันไม่กินหมา
มันไม่กินพันนี้เอ๊ะตัวมันเล็กขนก็เยอะ
นั่นไงครับนั่นไง มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหมาหมาหมา
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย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 สะบัดขนอีกเอามาแต่หมาไอ้จุนไม่มาไอ้จุนหมาหมาจุนเอ้ยหรือว่าหมาหมากินไอ้จุนไปแล้ว
หมาพันนี้มันไม่กินคนนั่นนะ
แล้วไอ้จุนมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยช่วยมาหน่อยดิ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยจุนจุนเฮ้ยสภาพโอ้โหมาเลย ทำไมมาสภาพนี้วะแกไปฟัดใครมาวะเนี่ย
ก็ไอ้สุนัขนำทางของพี่ต้าครับโอ้โหมันพาไปหาตัวเมียที่บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย
หมาตำรวจแท้ๆไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ เฮ้ยขาสั่นขาสั่น
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่
เอาใหม่อะไรอีกล่ะครับพี่
เอาคนใหม่มาแทนแกละกัน
ไอ้นี่นี่ก็พูดเล่นไม่ดูเวลาเวลาเลยเลยเฮ้ยเฮ้ย
ฟาดไปขาใหม่
เฮ้ย
อะไรนะพี่
อ๋อเปล่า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  ไม่มีอะไร นับหนึ่งใหม่เร็ว
เอา จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า ผมไม่เล่นแล้วพี่เล่นไงมันก็เพี้ยนน่ะ
จุนทำไมแกไม่ลองเล่นแบบสัมผัสใช้ความรู้สึกเอาอะไม่ต้องกังวลเรื่องตาที่มองไม่เห็น
แล้วทำไมผมจะต้องมาฝึกอะไรอย่างนั้นอ่ะพี่เออ
ก็ฝึกฝึกไปก่อนอนาคตจะได้ชิน
ชิน นี่พี่หมายความว่าไงครับเนี่ย
ก็เผื่อว่าครั้งหน้าแกตาเจ็บอีกไง
เดี๋ยวก่อนนะ ผมชักจะสงสัยแล้วว่าทำไมผมต้องฝึกอะไรเหมือนคนตาบอดแบบนี้ หรือว่าผมจะตาบอดเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาพูดเล่นนะชุดเอ็งอย่าไปคิดมาก เอาใหม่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 
พอเถอะพี่ผมไม่เล่นแล้ว
เอา งั้นก็นั่งก่อนดิ
ไม่ไปช่วยมันล่ะไม่ไปช่วยมันล่ะ
นะ พวกฉันขอร้องแล้วนะ ช่วยพูดกับมันหน่อยสิครับ
เฮ้ย แล้วทำไมต้องเป็นข้าด้วยวะ
โธ่ก็น้าเป็นกำนันน่ะ
ผู้ใหญ่ เออ พูดก็พูดวะ เออ
นะ
โอ้ย
นี่ผมเป็นกระตาบอดใช่ไหมครับ บอกความจริงผมมาเหอะ ผมขอร้อง
เออ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะจุนนะ
นี่ผมจะต้องตาบอดใช่ไหมครับ ทำไมผมต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
เร่งจะถามทำไมวะ ถามไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ตอนนี้นะสิ่งแรกที่เองควรจะทำก็คือต้องลุกขึ้นสู้ ความสุขอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตา แต่มันอยู่ที่ใจนี่เว้ย
น้าไม่ใช่ผมนี่ครับน้าก็พูดได้ดิ
และเองก็จะมานั่งตีอกชกตัวเองอยู่อย่างนี้เหรอฮะ พิการตานะพิการได้นะเว้ยแต่อย่าให้พิการใจ
นี่จุนพวกเราอ่ะจะอยู่ข้างๆแกเอง
เออ ใช่เว้ย พวกเราทุกคนจะเป็นตาให้แกเอง
ขอบคุณพวกพี่ๆมากครับ
สู้นะจุน
สู้ก็สู้ครับ
มั่นใจหน่อยสิวะดังๆดิสู้
สู้เว้ย
เดทุกคนไปเลี้ยงฉลองให้กับสุดยอดกีตาร์พลิกแกร่งกันดีกว่าไปแล้ว
ตามผมมา
เฮ้ยค่อยๆเฮ้ยนี่เนี่ยจุน เดินดีๆจุน
ค่อยๆเลี้ยวโค้งนะจุนโค้งนะ
สาดโค้งมาเลยสาดโค้งมา
เฮ้ยจุนจับ
พี่ยอดจ๋า
ตาเป็นไรวะจุน
ตา
อุบัติเหตุว่ะ หมอบอกว่ามันอาจจะตาบอด
จุนตาบอดเหรอ
เสียงดังทำไมวะเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยจุนเดี๋ยวพวกฉันไม่ปล่อยให้แกเดินคนเดียวหรอกเว้ย
ใช่จุน เออเพราะว่าถ้าแกเป็นคนตาบอดเนี่ยแกจะเป็นคนตาบอดที่เล่นกีตาร์ที่เก่งที่สุดประเทศ
ใช่ เฮ้ย มีคนตาบอดมาด้วยจุน ท่าทางจะมาปล่อยของว่ะ
ผู้ชายเล่นกีตาร์ผู้หญิงร้องเพลง แต่ดูท่าทางแล้วไม่เท่าไหร่อ่ะงั้นงั้น
เชเอมพูดถูกใจมากเลยนะ ใช่แล้วไอ้จุน อย่างน้อยนะเว้ยเอ็งเนี่ยก็ร้องดีแล้วก็เล่นดีกว่าคนตาบอดตั้งเยอะเชื่อพี่ดิวะมานี่ทุบทีหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่ครับพี่ครับแค่นี้
พ่อเจ้า
แม่เจ้า นี่มันเทพชัดๆเลยครับพี่
เฮ้ย
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่แฮมโบเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน
โอ้ ฟุกกระเปล่า ถ้าเทพจริงอ่ะ ต้องเล่นได้หลายแนวดี พี่พี่คะ
ค่ะ
ขอเพลงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว โอ้ย ยากยาก
ของยุ้ยยากเยอะอะ เฮ้ย ของอะไรนะกบทรงสิทธิ์เออของกบทรงสิทธิ์
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม ยังคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
โอ้ยขนลุกเลยสุดยอดมากเลยฮะ ฮะ
ไม่เท่าไหร่วะเฮ้ย ถ้าเจ๊แน่จริงอะ แนวอื่นเล่นได้ไหมเจ๊
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยเธออยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน โอ้ ลำบากลำบนไม่สน